สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยสามสิบ สามร้อยสาม นะคะ วันนี้นะคะก็มีพระมาให้เลือกชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สี่ สอง สอง สี่ หนึ่ง นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สี่ สอง สอง สี่ หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่โอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะคะ พระทุกรายการจะเป็นรายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ศูนย์หกสองนะคะหกหกสี่สองสองสี่หนึ่งนะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะศูนย์หกสองนะคะหกหกสี่สองสองสี่หนึ่งเหมือนกันนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะแต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ พระทุกรายการก็จะเป็นรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่ สามร้อยสาม จ้า